สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ เรื่องไม่ด่วนอย่าเสือเข้ามาดูหมอปลาด่าใครอีนี่อีควาย เป็นที่ระทึกกันต่อมาเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องขาในแต่ละวันกรณีสตอรี่กกอกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาอย่างนี้หัวข้อวันนี้มาดามหน่อยหยิบยกจากหัวข้อของหมอปลาขึ้นในการทำการไลฟ์สดของหมอปลาแฟมิลี่ค่ะพี่น้องขาหมอปลาขึ้นหัวข้อเรื่องไม่ด่วน อย่าเสือเข้ามาดูนี่แหละค่ะพี่น้องขาเอาเป็นว่ามาดามหน่อยหยิบเอาเฉพาะอันที่เรื่องไม่ด่วนก็แล้วกัน แต่เพราะว่าอย่าเสือเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยเข้ามาอยากให้เข้ามาดูค่ะพี่น้องขามันเป็นเรื่องที่ไม่ด่วนหรอกค่ะ แต่อยากให้เข้ามาดูเอาอย่างนี้แล้วกันในช่องฮักนะสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะเอาอย่างนี้หมอปลาด่าใครอีนี่อีควายอย่างที่ว่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมาค่ะพี่น้องค่ะสืบเนื่องมา เรื่องของเรื่องเมื่อวานลุงพลมีการบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวนักข่าวช่องใหญ่ หลายช่องสองสามช่องสี่ช่องที่ไปอยู่ตรงนั้นอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเกิดการขัดใจกันหรืออะไรกันหรือให้สัมภาษณ์คลาดเคลื่อน มันก็เลยกลายเป็นว่าลุงพลอาจจะไม่พอใจก็เลยบอกว่าต่อไปจะไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้ว จะสัมภาษณ์ผ่านยูทูบเบอร์อย่างที่ว่าขณะเดียวกัน พอนักข่าวจะไปสัมภาษณ์ก็จะมีการ protect จากยูทูบเบอร์อย่างที่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็จะเกิดอาการว่ามีเหตุการณ์ตามมาก็คือรถของยูทูบเบอร์ที่ protect ลุงพลนั้นน่ะโดนขูดค่ะพี่น้องขาโดนขูดโดนขีดอย่างที่ว่าล่ะค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกับพือหึมขึ้นมา สามารถที่จะเป็นกระแสได้อีกล่ะค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นกระแสเรื่องกล้องวงจรปิด หรือไม่ก็เครื่องดักฟังอย่างที่ว่าไม่แม้กระทั่งว่าเตะกองเตะกองของลุงพลก็เป็นกระแสทำให้เกิดกระแสขึ้นมาได้ วันนี้ก็มีกระแสเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะกรณีที่บอกว่าลุงไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วรถยูทูบเบอร์คนที่ protect ลุงพลก็โดนขูดโดนขีดประมาณหมอปลาถึงได้ด่าคำนี้ไงคะพี่น้องคะบอกว่าอีนี่อีควายนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าหมอปลามองอย่างนี้ค่ะ ว่ากรณีที่โดนขูดมีปัญหากันบอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วยูทูบไปป้องกันไปปกป้องไป protect ลุงพล หลังจากนั้นแล้วถูกหมอปลาบอกอย่างนี้ค่ะ หมอปลาบอกว่าถ้าบอกว่าเป็นนักข่าวจริง นักข่าวก็คงจะไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอกว่าจะอยู่ๆเพราะว่าถิ่นนั้นยูทูบเบอร์อยู่เยอะแยะมากมายเป็นตาสับปะรดถือว่าได้เป็นตาสับปะรดมันหลายโพดอย่างที่ว่าแล้วจะไปทำได้ไปเอาเวลาไหนไปทำไปทำตอนไหน คนก็เห็นอยู่แล้วเขาคงไม่ปัญญาอ่อนที่จะทำแต่มาดามหน่อยก็ยังหมอปลาก็ยังด่าต่ออย่างที่ว่าแหละนี่ปัญญาอ่อนเนี่ยอีนี่อีควายประมาณนะคะพี่น้องค่ะนี่คือหมอปลาด่าทางช่องเฟมหมอปลาแฟมิลี่มาดามหน่อยก็หยิบยกมามาดามหน่อยก็เห็นด้วยอย่างที่ว่าเห็นด้วยนี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่บอกว่า protect ลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าว แล้วนักข่าวแค้นแล้วไปขูดรถไอ้ยูทูบเบอร์คนที่ทำคิดได้ไงมาดามหน่อยก็บอกว่านักข่าวก็คงจะไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นก็คงไม่ใช่เหตุการณ์นั้นหรอกค่ะพี่น้องค่ะอาจจะมีบุคคลที่สองที่สามหรือใครที่จะไปสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้เกิดความแตกแยกเพื่อที่จะให้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นกระแสขึ้นมาอีก สร้างกระแสขึ้นมาอีกอย่างที่ว่าทุกคนตีข่าวแล้วก็ไปตามกระแสนู่นนี่อะไรยังไง ไปตามนั้นหรือเปล่าเราก็มีสิทธิ์คิดได้แหละค่ะพี่น้องค่ะว่ามันอาจจะไม่เป็นจริงตามที่ เจ้าของคิดว่าโอเค อาจจะเป็นนักข่าวเพราะว่าไปป้องกันนักข่าวไปปกป้องลุงพลแล้วก็ไปปกไม่ให้นักข่าวมาสัมภาษณ์แล้วก็จะไปขีดรถขูดรถเขามันก็ไม่น่าใช่มันไม่น่าจะเป็นปัญญาอ่อนอย่างที่ว่าหมอปลาถึงได้โพล่งออกมาไงคะว่าอีนี่อีควายอย่างที่ว่าคิดได้ไงเอาส่วนไหนคิดอย่างที่ว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือมาดามหน่อยก็เห็นด้วยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเพราะก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องมีราวมีกระแสนู่นนี่แล้วหมอปลาก็ยังพูดต่อว่าต่อไปนี้ต่อไปเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามีการสร้างสถานการณ์ก็คือเผากระท่อมเผาบ้านอยู่ของยูทูบเบอร์แล้วก็โยนความผิดให้คนนั้นคนนี้สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา แล้วก็จะเป็นการว่าบางคนก็จะเอาของศักดิ์สิทธิ์เอาอะไรไปฝังที่บอกว่า งูเขียวหางไหมอะไรเงี้ยว่ามีคนเข้าฝันมีคนมีเทวดามาเข้าฝันยูทูบเบอร์แล้วบอกว่าให้ไปขุดตรงนั้นตรงนี้ทั้งที่บางทีเอาไปวางไว้แล้วเอาไปฝังไว้แล้วแล้วไปขุดไปเจอ แล้วก็จะสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมานี่แหละค่ะพี่น้องคะบางทีเราก็ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชม บางทีก็มีการกระแสขึ้นมานู่นนี่สร้างเรื่องสร้างราว คนที่รอสร้างเรื่องอยู่มันก็น่าจะมีอย่างที่ว่าอย่างที่บอก คนที่หนึ่งคนที่สองอาจจะหมาดหมางกันอยู่คาใจกันอยู่มีปัญหากันอยู่ แต่หนึ่งที่สองนี่อาจจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ไม่รู้เรื่องเลยในกรณีที่จะเกิดขึ้น แต่บุคคลที่3ที่4ที่5สร้างสถานการณ์ขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้หยิบยกมาเล่าสู่ฟังน้อยๆ แต่ได้ใจความค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหมอปลาด่าถือว่าหนักเหมือนกันอีนี่อีควายนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาปัญญาอ่อนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาหมอปลาพูดก็น่าฟังค่ะพี่น้องค่ะหมอปลาพูดก็น่าฟังน่าฟังหลายอย่างว่า ตอนแต่ก่อนเป็นแบบนี้ อนาคตเป็นแบบนี้ ขณะนี้เป็นแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่เอาความจริงมาบางทีเราก็สามารถฟังได้เป็นสิ่งที่ ฟังได้แล้วก็มาวิเคราะห์มาดามหน่อยก็ยืมมาวิเคราะห์เหมือนกัน เพราะว่าหมอปลาบอกว่าไม่ได้ว่าใครนะ อันนี้คือผมเป็นพนักงานวิเคราะห์ข่าวเป็นคนวิเคราะห์มาดามหน่อยก็บอกว่ามาดามหน่อยก็ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่มาดามหน่อยเป็นฝ่ายวิเคราะห์กันแล้วกันโอเค ขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ